สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมสวัสดียามสายครับวันนี้ก็เป็นวัน อังคารที่ห้าตุลาคมนะครับ เก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับบอกว่าเบื่อแล้วปักเบ็ดปลาไหลนะครับอยากให้มาตกปลาบ้างครับซึ่งเมื่อวานผมก็มานะมาตกตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าปลาไม่กินเบ็ดเลยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันมีเยอะนะครับตลอดเลยเวลาที่ผมนั่งตกปลานะครับก็คือมีปลาช่อนมาฮุบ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 ข้างๆเต็มเลยครับไล่กัดลูกปลานะครับวันนี้ผมก็เลยต้องมาลงเบ็ดกินอีกนะครับแก้แค้นนะครับก็เมื่อวาน นะครับช่วงบ่ายก็เลยนั่งทำไอ้นี่มาครับ เบ็ดโฟมครับนี่เต็มกระสอบเลยมีทั้งหมดประมาณร้อยกว่านะเพราะว่าหมดกล่องเลยเบ็ดหมดกล่องแล้วก็มีของเก่าด้วยร้อยกว่านะครับแล้วก็ตอนเย็นกะว่ามาลงคืนนะไปขุดไส้เดือนมาตอนเย็นนะครับก็ประมาณร้อยสามสิบตัวในนี้นะครับเป็นไส้เดือนแหวนนะครับมีเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่เอาไส้เดือนที่ผมเลี้ยงเองมาตกนะครับที่ผมเลี้ยงมันเป็นพันธุ์ เอ เอฟ นะครับมันจะเป็นไส้เดือนแดงที่มันขาดง่ายนะครับไม่เหมาะกับการปักเบ็ดนะครับก็วันนี้ภารกิจง่ายๆครับลงเบ็ดโฟมนะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนแหวนนะครับ หรือ ไส้เดือนดินเนี่ยนะครับผมจำนวน ประมาณหนึ่งร้อยหลังครับเอาประมาณแล้วกันประมาณร้อยหลังครับก็ง่ายๆครับเกี่ยวเบ็ดแล้วก็โยนโยนเนี่ยโยนตามขอบนะครับน้ำมันขึ้นเลยครับเนี่ย นะเมื่อวานผมลงมาปุ๊บปลาช่อนเนี่ยปุ๊บไปตรงนี้เลยก็ไม่รู้วันนี้จะมีคนมาตกปลาหรือเปล่านะครับตรงนี้ ก็ <coughs> ตรงเนี้ยมี เอฟ ซี มาตกนะครับแล้วก็เอาถุง <laughs> เนี่ยทิ้งไว้นะครับ เนียนเลยเนียนเลยแล้วก็เป็นเหยื่อที่ผมใช้ด้วยครับยี่ห้อเดียวกันเลยของจ่าบอยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะหาว่า มงคลเอามาทิ้งไว้อีกไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี นะครับมาตกแล้วก็ช่วยเก็บขยะด้วยนะครับ มาง่ายๆครับ นี่แหละเดี๋ยวผมก็โยนอย่างเงี้ยง่ายๆไม่ต้องไม่แวกอะไรหรอก โยนลงไปโยนลงไปครอบๆนี่ครับ เกี่ยวก่อนเกี่ยวโชว์หนึ่งตัวก่อน เบ็ดโฟมนะครับผมผมก็ทำมายาวหน่อยเพื่อลดการระแวงนะครับของปลานะครับ นี่ผมใช้โฟมใหญ่ <laughs> กะใช้ยาวทีเดียวนะครับ ยาวๆนะครับก็โอเค ไส้เดือนนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบตัวร้อยสามสิบตัวประมาณนี้นะครับ เกี่ยวไปเกี่ยวมาพอครับ แต่อย่าเกี่ยวโดน หัวมันนะครับเดี๋ยวมันตาย อย่าเกี่ยวโดนตรงข้อตรงนี้มันนะครับเดี๋ยวมันจะตาย อ่ะพอได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน โยนลงไป โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ใส่ไปข้างๆนะเรื่อยๆนะครับก็ไส้เดือนมันก็ได้ทั้งปลานิลและปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันร้อยอันก็ลงประมาณเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ไปพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเก็บกู้เลยครับลงกลางวันแสกๆนี่แหละโอเคครับอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเรามาดูผลงานครับ อ่าผ่านไปสองชั่วโมงแล้วครับผมลงมาได้ประมาณเจ็ดสิบหลังนะครับก็เหนื่อยครับก็เลยไปจุดเดิมจุดแรกเมื่อกี้ครับไปไล่เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ไม่ค่อยมีปลากินเท่าไหร่นะ มาอีกนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับผมก็ลงไว้ตรงนี้นะครับ สายยาวๆไม่มีอะไร นี่ครับก็มาเปลี่ยนเหยื่อนะครับเฮ้ยเฮ้ยหิวว่า มีครับผมมีแต้มเป็นปลาช่อนน้อยๆครับสายยาวก็เมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะสายยาวไม่ค่อย work เท่าไหร่นะได้แต่ตัวน้อยๆนะครับก็เลยทำเป็นสั้นๆหมดอันหนึ่งแต้มนะครับ เมื่อกี้ก็ได้สองแต้มน่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กมากผมก็เลยปล่อยไปเลยนะครับเล็กกว่านี้อีก นี่หนึ่งแต้ม เออ ปลาน้อยๆมากินเลย อันนี้ไม่มีเดี๋ยวผมก็จะไล่เปลี่ยนเหยื่อตรงนี้นะครับบ่อนี้น่าสนใจกว่าบ่อเมื่อกี้ เพราะว่าบ่อนี้ดูง่ายดี อันนี้วางไว้ตรงนี้ลากเข้ามานี่ครับ งานแล้วสายยาวไม่ค่อย work มั้ง เฮ้ยมีตัวครับนี่ครับฝุ่นกบเลยครับ แสดงว่าอยู่แค่ตรงนี้แล้ว กองติดหัวนะครับ กองติดหัวนะครับมือล้วงไป มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ หมุนมาทางนี้อ่าเจออุ้ย อุ้ยแต้มดีครับ กลืนเบ็ดครับผมเรียบร้อยตัวใหญ่ครับ โอ้ยกองเปียกมาไม่รู้ โอ้ผมไม่คิดว่าจะได้ตัวใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องให้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม กลืนเบ็ดกลืนเบ็ด ข้อดีของสายยาวคือกลืนเบ็ดนี่ โอ้สวยสวยสวย สวยนะ ก็จะได้เลยวะ ดูกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคไม่มัวนะ เฮ้อหนึ่งแต้มครับผมได้แต้มครับ ลงไปทั้งหมดหกสิบนะประมาณนั้นนะครับ ก็มาเช็คเหยื่อครับได้แล้วหนึ่งแต้ม เออเดี๋ยวที่เหลือลงบ่อนี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้ไม่ได้แต้มเลยผมไปเช็คเหยื่อไม่มีตัวอะไรกินเลย หนึ่งแต้มแล้วนะครับผม แจ๋วๆเลยประมาณ สี่ขีดนะครับประมาณสี่ขีดนี้ครับ อืมบ่อทราย แจ๋ว อ่ะไปต่อ เดี๋ยวก็ไล่เป็นเหยื่อกลับมานะครับผมขอไปดูก่อน อันนี้น้ำตื้นๆเหมือนกัน ไม่มีอะไรครับ เหยื่อตายมาแล้ว จุดสุดท้าย ไม่มีอะไรครับ ฮ่าได้อย่างเดียว ได้ตัวเดียวนะครับ ใหม่นี้ เป็นเหยื่อทั้งหมดครับ สวัสดียามเย็นอีกครั้งนะครับผมก็ตอนแรกว่าจะเก็บเลยนะครับตามที่บอกว่า สองสามชั่วโมงให้เก็บแต่ปรากฏว่าลืมเอาแบตสำรองมาครับกลัวมันจะถ่ายไม่จบนะครับก็เลยมารอบเย็นอีกรอบหนึ่งครับซึ่งรอบเย็นวันนี้เราก็มีน้องๆมาช่วยเก็บนะครับน้องบอยนะครับก็พอดีมาแว้นๆกันอยู่แถวนี้พอดีเออเอามาเป็นดาราหน้ากล้องซะเลย <laughs> สบายหน่อยเรา ตรงนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะตรงนี้เป็นที่สุดท้ายที่มาลงไว้นะครับแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเหยื่อตรงนู้นนะครับตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลยไม่รู้ว่าจะมีแววหรือเปล่าเพราะว่ามันรกรกและก็ลึกนะครับ มาดูกัน ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้ววะย่อนแท้
ไม่
นี่ไง
โอ้โหลึกด้วย วิ่งเก่งห้า
เฮ้ย ไม่มีอ่ะเฮ้ยแต่เหยื่อหมดว่ะ
อืม
เฮ้ยรุดนี่ รุดเป็นเกลียวเลย
อืมไม่เกี่ยวเลย
อ่ารุดว่ะ
สบายอะ ต้องมีตัว
ต้องมีตัวต้องมีตัว
โอ้น้ำลึกนี่
โอ้อันนี้ย่อนอันนี้ไม่มีหรอก ประมาณหกสิบหลังนะครับ หมดไหมหมดเลย
หมด
ปลาเล็กต่อเดี๋ยวดิ ทำเลยดีครับตรงนี้ก็ที่เคยตกปลานิลปลาตะเพียนนี่แหละ อันนี้ก็หย่อนหย่อน เออเหยื่อหมด ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เออ
ปลาเล็ก
บ่อนี้ไม่ work เท่าไหร่ ก็บ่อนี้เคยลงหมึกแห้งนะไม่ได้ตัวเลย ก็วันนี้ก็เลยอันนี้แหละเอาไส้เดือนมา ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเคยลงหมึกแห้งแล้วไม่ได้ตัว ไม่มีไม่มี
หมด
หมดปลาได้กินหมด น้ำมันลึกไง ผมปลาช่อนต้องลงน้ำตื้นๆใส่จะแห้วว่ะฝั่งนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะที่ลงครั้งแรกนะครับที่ถ่ายตอนแรกเลย ฝั่งนี้ไม่รู้เก็บไปเรื่อยๆก่อน แต่จะกินแห้วจริงว่ะ
ตรงเนี้ยนะ
<laughs> น้ำมันลึกไง ลึกดิ่งจะขอบเลย หมดแล้วอันสุดท้ายแล้วมั้ง
ไหนหมดแล้วเหรอ
นี่ตรงนี้ ว่าเดินตรงนี้มีตัวเงินตัวทองตายอยู่ เฮ้ย เมื่อวานมีซากตัวเงินตัวทองอยู่นะสงสัยมันเอาไปกินกันเองแล้ว ใครไม่รู้ตีหัว ลงไว้ตรงนี้อันหนึ่ง
อย่างแรกก็แห้วไปแล้ว
เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอันนี้ไม่ดึงเว้ย
มันดึงเหรอ
เออ แต่คงไม่ติดไหลไม่สู้นี่ ไม่ดึงอันนึง อันนี้ก็โล่งๆ อันนี้ไม่ดึงออกไปว่ะ ลงถึง
ได้จริง
ดึงออกไป ไม่มีอะไร อ๋อฝั่งนี้กินแห้ว เห็นไหม มีแววไหมไม่ยากหรอกอันนั้นนะ
ยาวอยู่นะ อือหือข้างในนู้น เล่นไกลเขาหรอ
แต่ไม่มีหรอกมั้งมีมันต้องสู้หรือมันตาย
ติดกอเลย ไม่มีตัว
ไม่มีใช่ไหม
อืม
อดครับ ไม่มีสักตัวตรงนี้ เดี๋ยวข้ามไปนู้นต่อ จุดแรกเลย หลงตาครับหลงตาเดินกลับมาหลงตาครับอันนี้ครับ ใส่ไว้ทุกไปมีผลงานเฉยเลย ช่อนครับน้อยๆข้อข้อมือ
หัวแบตให้หมด
<laughs> ใส่ข้อมือครับก็เราก็เก็บหอยเชอรี่กลับมาด้วยนะมันเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำทำปลาขายที่ร้าน
ต้องทำต้องมีอีก ตายตาย
นี่หอยเชอรี่ครับเยอะมากครับที่นี่นะครับ
กินได้
เยอะจริงๆครับเยอะมากครับ
ใช่เหรอ
เราเอาตัวตัวใหญ่นะ ตายตายยังยังไม่เสียแล้ว
นี่ก็ตาย นี่ก็ตาย
อ่า เอาไป อ่ะพอจะได้ไปถึงนู้นแล้วไล่เก็บหอยเชอรี่ไปเรื่อยๆด้วย
เออเนี่ยเก่งข้าจะรู้ตู้เลย
เราได้ทุกอย่างทุกแนว
เนี่ยเก่งข้าจะรู้ตู้เหรออืม ไม่มีแล้วหมด
ตรงนี้น้อยวะ น้อยตัวน้อยตัว
คนเก็บหมดกู
เออแอบ แอบเห็นไหมเนี่ย
ตัวเล็กก็ดิ
อย่างเงี้ย เยอะแยะเยอะแยะ
โอ้นี่ก็มี ทาง
อ่านี่ครับหอยเก็บมาด้วยไปไปต่อตรงนี้ก็มั่นใจอยู่แค่มุมนี้นะครับ มุมนี้เพราะตรงอื่นก็ลึกเหมือนกัน
ใจ
ตรงนี้จะตื้นๆหน่อยแล้วก็เราเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วนะครับตรงนี้ค่อยดูมั่นใจหน่อยนะ
โอ้ลงเรื่อยเลยครับ
อ่าลงไปครับ
โอ้ลงเลย โอ้โหทาง นี่นี่มันเดินชนได้กันอะไรปะเนี่ย
ชนกันเลย
โลงหน้าที่ปลาตะเพียนกี่ดี
มุมเนี้ยมุมเนี้ยเคยตกปลาตะเพียนได้เยอะนะแต่ทุกวันนี้ปลาไม่เข้าแล้วเพราะว่าที่ไหนปลาเยอะคนก็มาลงแต่คัด <laughs> เฮ้ยมุมนี้มีลากไว้บอยใส่งานใส่งานยาวว่ะ ลากเข้าป่า
ไม่ถึงกันลัก
ตอนแรกอยู่กับริมนี้เองนะครับ
ไม่ลักเลย ไหน
นี่ตอนแรกมันอยู่ริมนี้ลากไปนู่น
คุณกระเพื่อมอยู่
มา
เอาเหรอ
งานงานตรงนี้อยู่ใกล้ๆกัน ตรงนี้ลากไหมวะ ตรงนี้ไม่ลาก
โอ้นี่ไปนู้นเลยวะ
ลากไปนู่นใส่ยาว ซ้ายยาวๆ มีสู้มือไหม ของแท้ต้องสู้มือหน่อย
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ใช่จะแห้วน้ำไม่ลึกหรอก ไม่จะตาย
โอ้ยตายตัวเล็ก
เหรอ ติดครับตัวน้อย เฮ้ยได้อยู่สองตัวเนี่ยรวมกัน รวมกันได้สองขีด <laughs> คืนเบ็ดครับอยู่แน่นอน
เหลืออีกปีหนึ่ง
อันนี้ อันนี้มีลากนะครับ อันนี้มันลากออกมาข้างไม่มีแรงงี้ไม่มีอะไรหรอก เวียบ
นี่เดินชนได้เลยใช่ป่ะ
เฮ้ยบ่อนี้มันมีแต่ตัวแค่นี้เหรอ ใช่เปล่า
นี่บ่อเดียวกันใช่ป่ะ
บ่อเดียวกัน บ่อเดียวกันในคนละมุม
นี่อันนึง โหโล่งแล้ว
ไหนเอออันนั้นมันไม่มีไงผมก็เลยเดินมาให้บอยเก็บไง นี่หอยเชอรี่มีนะเก็บไปด้วย อ๋อนู่นนู่นว่ามันหายไปไหนมันไปนู่นมีปลาดึงมีปลาดึง มีปลาดึงอันนู้นก็มีปลาดึง
นี่ถึงสองงานเลยเหรอ
อ่าดึงสองอันเลย
น้ำลึกปะเนี่ย
เอ อไม่ลึกหรอก ไม่ลึกหรอกไม่ลึก
ไม่ลึกหรอก
ไม่ลึกหรอก สู้มือไหม
ไม่รู้เลยติดก่อนมั้ง
โอ้ติดกอนี่กอขยับเลย อาจจะตายก็ได้
เรียบร้อย ไม่ลึกหรอก
ปล่อยยาวแค่ตรงนี้แหละที่เหลือพันไม้สั้นหมด
เงียบ
เงียบกิ๊บ
อืม
มีแต่ตัวเบ็ด
ไม่เจอเลย
ตายอีกแล้ว
โอ้โหไปนู้น
เฮ้ยมันอาจจะพันกอตายก็ได้
โอ้โหยาวไปได้เนี่ย
<laughs> สองเมตร
โอ้ยตัวใหญ่
มีตัวละ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับตายปะ
ตาย
ตาย
ตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่นะครับบอยบอกตัวใหญ่ ตายนะครับ
โลกว่าครับ
นายจริงเปล่าเอามาดู
จริง
ตัวเท่าเมื่อกี้เนี่ยหรือมั้ง <laughs> เฮ้ยใหญ่จริงว่ะตายแล้วใช่ไหม
โลกว่าครับ ตายแล้ว
ตายครับ ติดคอปากตายครับ อ่าเอาไป <laughs> ได้ครับตัวใหญ่นะครับโอ้ยใหญ่จริง นึกว่านึกว่าจะไม่มีปลากินปล่อยใส่ยาวนะครับเออลากไปพันตาย เฮ้ยแกะที่โฟมได้บอยแกะที่โฟมแกะที่โฟมแล้วดึง
อ่ะถือ
นี่ครับแต้มดีแต้มดีติดปากแล้วเนี่ยไม่ได้กลืนเบ็ดด้วยอยู่เฉยเลยเนี่ยรูดได้โฟมอะ
เออ
ดึงดึงรูดเลย แล้วก็ดึงมาเออ เรียบร้อยครับดึงมาเลย ดึงมานั่นแหละ
ตัวใหญ่ดี
ยังไงก็หนีไม่ได้ครับเพราะมันตายแล้ว <laughs> ดูดู
ใหญ่ดีด้วย
มันเริ่มเลย
ไปใส่ไป ใส่ไปรวมๆไปก่อน เฮ้ยอันนู้นก็ดึงนะบอย นึกว่าบ่อนนี้จะไม่มีปลากินซะแล้ว
นี่เดินมาไกลไงเนี่ย
นี่ก็เดินไปอย่างนี้แหละ เดินขึ้นบนนี้ บอยเดินลงไปข้างล่าง เห็นดึงไหมเหมือนจะมีดึงอ่ะเออ ไงตัวใหญ่ไหม
ยังยัง
น่าจะตายมาแล้วไม่สู้มือ
อืมไม่มีตู้มือเลย ตัวเล็กครับ
ติดเหรอ
ติด
อ้าวติดเฮ้ยมีปลาว่ะ โอ้มันมากินตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่นี่เอง เฮ้ยได้เว้ย
โอ้
เฮ้ยสามแต้มแล้วดิ
พลาดนะครับ
สามแต้มแล้ว
ตามแต้มแล้ว
โอ้ยนี่เป็นลุ้นบ่อนู้นบ่อเดียวนะครับที่ผมได้ตัวเออลืมบอกไปว่าตอนผมใส่เบ็ดกลับมามีปลาติดด้วยแล้วผม <laughs> ลืมเปิดกล้อง กดผิดไปปิดกล้องนะครับแล้วก็ตัวเท่ากันที่ได้นั่นแหละครับ
ไม่อ่าน
ตัวเท่ากันแต่ว่าผมดึงแล้วมันหลุดหลุดครับไม่ได้ตัวหลุดตอนหน้าตาตา อ่านี้มุมนี้มีปลาดึง
มีเปล่า
<laughs> ไม่รู้
มีเยอะมีเยอะ
ไม่ดึงไหม มันน่าจะดึงอะมุมมองจะดี
เฮ้ยแถวนี้มีคนมาตกไม่ใช้จ้าบอยมั้งเนี่ย
นี่ไงมีดึงไหม โกโต้เองแหละ
อ๋อกูใช้จ้าบอยนี่แหละ
ชาวบ้านก็ออกมาตก แล้วทิ้งขยะไว้เนียนเป็นว่าเรามาตก
ตอนไหนที่เราตกปลาตรงไหน
ฮะ
ตอนไหนที่เราตกปลาปลาปลาตะเพียนอะ
ตรงนู้น
บ่อนู้น
เออคนละบอกกัน
กินดีๆนะ
อ่าไปข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอีกหลายอัน
หมด
นี่นี่อันหน้านี้ เข้าป่า แรงดึงดีต้องมีตัวใหญ่ ดึงขนาดนี้ต้องตัวใหญ่แน่นอน เข้าไปในป่านู่นครับนี่
ลมอยู่
ต้องตัวไซโล พันหมุนเข้าไป
ไม่มีตัว
แล้วก็โทษรูดดี
หลุด
โถ่ใส่สั้นไม่ work เลยวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งตรงนู้น สองอันนี้ว่าน่าจะไม่ได้หรอกขอดูรอยป้องแป้งป้องแป้งใส่สั้นครับเออก็สรุปว่าสายสั้นนะครับแบบว่าระดับอันเนี้ย เออ เขาเรียกว่าอะไรมือหนึ่งอะ แค่หนึ่งอะยาวระดับแขนหนึ่งผมปรับไว้ไม่ work ครับไม่ได้ปลาปลาตอดเหยื่อหมด อ่ะอันนั้นก็ไม่มีหรอกใส่ยอนนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นบ่อต่อไปที่เราได้ตัวนะครับเมื่อกลางวันนี้แหละ ต้นต้นคลิปนะครับ บ่อนู้นมีลุ้นเพราะผมใส่เพิ่มอีกเยอะเลย อ่ามาถึงแล้วครับบ่อนี้มีลุ้นเพราะเรามีผลงานไปแล้วเมื่อกลางวัน ลงไม่ ที่ที่แต่ว่ามันจะพลาดตรงนี้แหละที่ตรงที่ผม เอาอันนี้ล้นหมดนะครับสายครับ
อันแรกที่โดนดึงนะ
อ้าวโดนดึงดิ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับโดนดึงครับ สายผมล้นหมดนะเหลือครึ่งเดียวจากสองเมตรเหลือเมตรเดียว เป็นไง
ไม่มีตัวโดนดึง
โอ้โดนดึงแต่ไม่มีผลงาน แหมไว้วางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้น
อันแรก เอาได้ลงเอาลงต่อเหรอ
เออเดี๋ยวลงต่อ ก็ผมเอาหมึกแห้งมาครับเดี๋ยวผมจะลงต่อเลย อันนี้ ถึงเปล่าไม่รู้
มันไม่ดึงไปป่ะ
ได้ไปหยิบมา
ให้ก็เข้าอันนี้ไว้
เห็นไหม
ทิ้งไว้ก่อน
เออโยนไว้ทิ้งไว้
เงียบ
เดี๋ยวหมึกแห้งเกี่ยวต่อ อันนี้ไม่มีย่อน
ขึ้นเลยเหรอ
นี่ย่อน
อืม
ไปเลยผ่านเลย
ไปเลย
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยตรงนี้ก็น่าลงไม่ได้ลง
อืม
พอเราลงไว้ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ก็ทำสั้นไว้
เงียบหมด
เงียบเลยทำสั้นนั่งง่อยเลยเรา <laughs> อันนี้ฮะ
แค่ทำต้นดึงมาแล้วนะแปะก็
เฮ้ยอันนู้นโดนดึงไปวะเฮ้ยไม่โดนมั้ง เงียบหมด เงียบหมดเงียบหมดทำเลยดีเห็นไหม ทำเลยดีโอ้ยเงียบหมดว่ะ เงียบหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลย ถ้าตรงตรงนี้ครับมันก็หวานติดครับตรงนี้ผมดึงเราหลุดตรงนี้นะครับหลุดเลย
ไม่ดึงเลย
เห็นตัวละตัวเท่ากันนะหลุดเลย สายสั้นนะครับทำเป็นสายสั้นไว้ก็เลยหลุดเฮ้ยอ้าวนี่มีแต้มเว้ย มีแต้มบอย
ไอ้ขึ้นแล้วอยู่นะ
ขึ้นมานี้ตัวน้อย นี่ครับนี่แต้มครับคืนเบ็ดนะครับต้องเอาไปนะครับ รับผิดชอบครับ <laughs> คืนเบ็ด อันนี้ อันนี้ไม่มี
กระโดดข้างขยับข้างในเลยเหรอ
อันนี้ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ก็
อย่างข้างในไม่เยอะมาก
อันนี้ไม่ดึง ไม่ดึงไม่ดึงดึงดึงแต่ไม่มีผลงาน โอเค มีอะไรครับไปผมต่อไปอีกนะครับ หลุมนี้ว่าจะลงพอดีเลยลงไปแล้วลื่นล้มก็เลยไม่ลง เดี๋ยวว่าเสียบ เสียเลิก เฮ้ย เฮ้ยหมา เฮ้ยเราไป
เป็นไรอ่ะ
มันกัดกันเหรอ มันอ่ะมันมันนอนนี่ไง กัดกันจนตายเลยเหรอ มันกัดกันตั้งแต่กลางวันแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่เดี๋ยวไปเพื่อกัดด้วยเนี่ยให้แกมันเจ็บอยู่เนี่ย
มันกัดกันเมื่อกลางวันเนี่ย ทำไงวะ
ไม่รู้
ไอตัวนี้นอนเฝ้าอะ เราเดินอ้อมแล้วกัน
ช่วยมันดิ
ฮะ ช่วยไงอะมันกัดเราดิเราไม่รู้จักอะ
จับมันก็กัดแล้ว
ไม่รู้ต้องลอง
ไม้ไม้แย่ดิ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มันเมื่อกลางวันมันแง่แง่กันอยู่อะ
มันไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยบอยาเดี๋ยวมันกัด
เดี๋ยวมันตาย
เฮ้ยมันกัด นั่นไงนั่นไง
มันกัดจริงนะดูปากมันนี่
เออ มันกัดกันใช่ไหม
ตายแน่ ขึ้นมากล้าขึ้นมากล้าขึ้นมาเร็ว กล้าขึ้นมา
ติดไม้ติดไม้
ติดไหม
ไอตัวบนนี้กัดเฮ้ยเราไปเลย
กล้าขึ้นมา
บอกให้มันกัดนะ
กลับดิกลับหมายขึ้นมา
ไอตัวบนมาแล้ว ตัวบนมันจะซ้ำอ่ะ หรือเพื่อนมันวะ
ไม่ใช่หรอเรา
ไม่รู้เมื่อกลางวันมันมันกัดกันอยู่นะครับ เมื่อวานตอนผมใส่เบ็ดมันกัดกันอยู่
จะช่วยมึงยังไงล่ะ
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
เบ็ดก็อยู่นี่
เหรอ โหฟ้าเบ็ดเราด้วยปล่อยเบ็ดตัวนั้นปล่อยไปเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมไปเดินอ้อมไป
อืม ไป
มันกัดกันครับเราต้อง ทำไงได้ จะกัดเราด้วย เราไปให้ ไปเลย จะฆ่าเพื่อนเหรอไป อันนี้เงียบ เบ็ดเราก็อยู่ตรงนั้น
ไม่รู้
มันกัดกันเมื่อกลางวันมันแห่ๆอยู่อะ
อืม
ทำไงอะ
ลุกขึ้นมา
ทำไงมันขึ้นจากน้ำอะ
ลุกขึ้นมาเลย เดี๋ยวกัดมาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอามามาดิขึ้นมา ขึ้นมา
ทำไงให้มันกัดไม้ขึ้นมาเออให้มันพ้นน้ำหน่อย
เออ
อ่ะช่วยได้แค่นี้แล้วนะ
อืม
มันพ้นน้ำหน่อย
แล้วแค่นี้แหละ
มันโดนกัดไหมเนี่ย
ไม่รู้
น่าจะโดนกัดจนเพลีย
อืม
เพื่อนมันหรือว่าตัวกัดก็ไม่รู้ข้างบนเนี่ยมองหน้าเราอยู่นั่น
ไม่นอนเฝ้าอยู่นะ
เอออันนี้ไม่มีนะ
มานะเดินเข้าไปนะ
ฮึบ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 
เลิกเยอะไป
จะหมดละ อันนี้ไง สายตึงไหมอ่ะ หย่อนแท้ไม่มีแล้ว
แต่น้ำเลยนะ
ลุยแรกใส่รองเท้าขาเฮ้ยใส่กางเกงขายาว ลุยแรก ทางนี้ดิไปทำสายสั้นหมดแล้วว่ะ เสียเสียเลย เสียหมด โดนดึงออกมา ไม่มีอะไรครับทำสายสั้นหมดแล้วแย่เลย เดี๋ยวต้องทำยาวเหมือนเดิมนะครับ จอนั้นในจอมืดว่ะ ไม่ work ใส่สั้นไม่ work เลย ไม่มีครับอันสุดท้ายครับตรงนี้ มีดึงหรือเปล่าไม่รู้ อันท้ายอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อไม่มีเลยครับผมสายสั้นโอเคก็สรุปว่าได้กี่ตัวสี่ตัวนะ สี่ตัวนะครับก็สี่ตัวนั้นเดี๋ยวให้น้องมาเลยนะ มันตายมาแล้ว ผมก็มีตัวหนึ่งที่ได้กลางวันนะครับ ก็เดี๋ยวเบ็ดทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะมาตกปลาตะเพียนนะครับแล้วก็เลยเดี๋ยวจะลง เป็นเหยื่อหมึกแห้งไว้นะครับได้กี่หลังก็ไม่รู้นะลองดูนะครับบ่อนี้ยังไม่เคยลงหมึกแห้งแต่ไอ้บ่อเมื่อกี้นะที่ได้มาสี่ตัวนั้นเคยลงแล้วปลามันไม่กินนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ